ที่รักผมกลับมาแล้วนะครับ
คุณผู้หญิงทำอะไรคะ
หุบปาก แล้วนั่งเงียบๆไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นเข้าใจไหม
คิม คุณถูบ้านทำไมอ่ะ
ก็ฉันไม่อยากนั่งนั่งนอนนอนเฉยๆนี่คะช่วยอะไรได้ฉันก็อยากช่วย
นี่ผมเป็นผู้ชายที่โชคดีที่สุดในโลกจริงเลย ที่ได้คู่หมั้นแบบคุณอะ เดี๋ยวนะ นี่มาอะไรกันเนี่ย ฝัน เธอนั่งเป็นคุณนายแล้วให้คู่หมั้นฉันทำงานงกๆเนี่ยนะ มันไม่สบายไปหน่อยเหรอฝัน แต่เธอบอกว่าเธออยากได้งานทำอยากหาเงินเลี้ยงครอบครัวไง
คือฉัน
พอเถอะค่ะโมเดล ให้ฝันเขาได้พักบ้างเถอะไม่เป็นไรนะคะฉันทำได้เรื่องแค่นี้เอง
แล้วนี่อะไรอ่ะ เธอดื่มไวน์ในเวลางานด้วยเหรอฝัน
ฉันเปล่านะคะ มันไม่ใช่อย่างที่คุณผู้ชายคิดนะคะ
เปล่างั้นเหรอ เธอให้คู่หมั้นฉันทำงานบ้านแทนเธอยังไม่พอ เธอยังแอบดื่มไวน์ในเวลางานด้วยเหรอฝัน เธอรีบออกไปจากบ้านฉันเลยนะ ไม่งั้นฉันจะฟ้องบริษัทของเธอ
ไม่นะคะคุณผู้ชาย
ผมขอตัวไปรับสายแป๊บนะครับ
แบบนี้อีกไม่นานคุณคงจะขอฉันแต่งงาน
คุณคิม คุณทำแบบเนี้ยเพื่อที่จะให้คุณโมเดลมองคุณเป็นแม่ศรีเรือนเหรอคะ แล้วก็จะได้ขอคุณแต่งงานงั้นเหรอคะ
ใช่ ฉลาดดีนี่ เอาเป็นว่าฉันจะให้เธอทำงานที่นี่เหมือนเดิม แต่เธอห้ามบอกคู่หมั้นฉันเด็ดขาดว่าเธอเป็นคนทำความสะอาดที่นี่ ทุกอย่างจะต้องเป็นความลับ
ถ้าคุณโมเดลจับได้ ฉันก็ซวยนะสิ ฉันไม่เอาด้วยหรอกนะคะ
หรือจะให้ฉันโทรฟ้องบริษัทของเธอล่ะว่าเธอโดนไล่ออกเพราะอะไรทั้งเรื่องที่ให้ฉันทำงานทั้งเรื่องที่เธอกินไวน์ในเวลางาน แต่ฉันจะจ่ายค่าจ้างเธอแค่ครึ่งเดียวนะ ว่าไง ตกลงไหม แต่เธอก็ต้องตกลงอยู่แล้วนี่นะก็เธอไม่มีทางเลือกนี่ เดินทางปลอดภัยนะคะ ถึงนู่นแล้วโทรมาบอกฉันด้วย
ผมไม่อยู่บ้านอ่ะล็อกประตูหน้าต่างให้ดีๆนะคุณ ผมเป็นห่วงอ่ะ
คุณไม่ต้องห่วงค่ะ ฉันอยู่ได้ เดินทางปลอดภัยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ
เข้ามาได้เลยค่ะที่รัก คิดถึงจังเลยค่ะที่รัก มาค่ะ นั่งก่อน
ไอ้โมเดลไม่ย้อนกลับมาแน่นะคิม
มันไปทำงานต่างจังหวัดนะคะ ไปหลายวันด้วย
เยี่ยม งั้นเรามาชนแก้วดื่มฉลองกันดีกว่า
ตู้ ATM ของฉันโทรมานะคะ ไงที่รัก ฉันกำลังคิดถึงคุณอยู่พอดีเลย เป็นยังไงบ้างคะ ขึ้นเครื่องหรือยัง อะไรนะคะ งานถูกยกเลิก กำลังจะกลับบ้าน ได้ค่ะ ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวฉันรออยู่ที่บ้านนะคะ เจอกันค่ะ ที่รัก งานในโมเดลมันยกเลิก มันกำลังจะกลับมาแล้วจะทำยังไงกันดีคะ ที่รัก ฉันขอโทษนะ แต่คุณคงต้องกลับไปก่อน เอาไว้เดี๋ยวฉันโทรหาคุณอีกทีนะ นะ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  ไปก่อนนะ ไปก่อน
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
เธอมาพอดี รีบทำความสะอาดบ้านให้เรียบร้อยด้วย แล้วอย่าให้เหลือคราบอะไรเด็ดขาด
ฉันคงทำให้ไม่ได้หรอกค่ะ
งั้นฉันจะจ่ายเงินให้เธอเต็มจำนวน พอใจไหม
ก็ไม่ได้อยู่ดีอะค่ะ เพราะว่าฉันเจ็บแขน ที่ฉันมาวันเนี้ยก็เพื่อที่จะมาลางานคุณสัก2-3 วัน
แก ฉันจะฟ้องบริษัทแก
ถึงคุณจะฟ้องก็ทำอะไรฉันไม่ได้อยู่ดีล่ะค่ะ เพราะว่าฉันได้รับบาดเจ็บจริง คุณคงต้องทำความสะอาดเองแล้วล่ะค่ะ
เฮ้ที่รัก คุณอยู่ช่วยฉันทำความสะอาดก่อนสิคะ
อ่าพอดีผมนึกได้ว่ามีธุระด่วนอ่ะผมไปก่อนนะ <laughs> บาย
เฮ้ย เดี๋ยวสิ ก็ได้ก็ได้ แล้วฉันต้องทำความสะอาดบ้านยังไงอะฉันไม่เคยทำนะ
คุณก็ทำเองได้นี่
ไปแอบก่อนเร็วๆ ไปแอบก่อนเร็วๆ
คิม คุณเป็นอะไรไปอ่ะ คุณไม่สบายเหรอ
เปล่าค่ะ ฉันสบายดี
ทำงานบ้านเสร็จสักที เออคุณโมเดล
นี่ฝัน นี่เธอมาทำไมเนี่ย ฉันไล่เธอออกไปแล้วนี่
คือคู่หมั้นของคุณเขาให้ฉันมาทำความสะอาดนะคะ อุ๊ย ฉันลืมไปว่าคุณคิมไม่ให้ฉันบอกคุณ เพราะว่าเขาอยากให้คุณคิดว่าคุณคิมอ่ะเป็นแม่ศรีเรือน
เดี๋ยวนะ นี่มันหมายความว่ายังไงคิม
มันโกหกค่ะคุณอย่าไปเชื่อมันนะคะ
คุณคิมคะ เมื่อกี้คุณยังขอร้องให้ฉันทำความสะอาดบ้านอยู่เลย เพราะว่าคุณกับชู้ทำบ้านสกปรกอะค่ะ
นางฝันแกพูดบ้าอะไรของแก
ฉันมีหลักฐานด้วยนะคะ
อะไรนะคะ งานถูกยกเลิกกำลังจะกลับบ้าน ได้ค่ะได้ค่ะงั้นเดี๋ยวฉันรออยู่ที่บ้านนะคะเจอกันค่ะ ที่รักงานในโมเดลมันยกเลิกมันกำลังจะกลับมาแล้วจะทำยังไงกันดีคะ ฉันขอโทษนะแต่คุณคงต้องกลับไปก่อนเอาไว้เดี๋ยวฉันโทรหาคุณอีกทีนะ นะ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  ไปก่อนนะไปก่อน
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
เรียกคู่หมั้นว่าไอ้ เรียกชู้ว่าที่รักงั้นเหรอ เลวจริงๆ
คิม คุณเลวมากอะ
คุณฟังฉันก่อน
เดี๋ยว ให้ผมฟังอะไรคุณ หลักฐานมันชัดเจนขนาดนี้คุณมันก็มาแก้ตัวแล้วคิม คุณรีบออกไปจากบ้านผมเลยนะแล้วไม่ต้องกลับมาเหยียบที่นี่อีกเลย ไปดิ ฝัน ผมขอบคุณคุณจริงๆนะ ที่ทำให้ผมหายโง่สักทีอะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันก็แค่อยากได้งานฉันคืนนะคะ
ได้สิ คุณทำงานที่นี่ต่อได้เลย แล้วผมก็จะเพิ่มเงินเดือนให้คุณด้วย
ขอบคุณนะคะ
ไปหนูนะ ไปหนูนะ ไป ฝากด้วยนะพี่
ได้เลยหนู
โอเคครับได้ครับ ตามนั้นเลยครับ รอพ่อนานไหมลูก
ลูกกิ่ง ลูกกิ่งลูกแม่
ไม่ คุณไม่ใช่แม่หนู
ใครบอกล่ะ ผู้หญิงคนนี้คือแม่แท้ๆของหนู
ไม่จริง พ่อแม่หนูเป็นเศรษฐีต่างหาก
หนูอ่ะมันเป็นลูกคนเก็บขยะรู้ไว้ซะด้วย
ไม่จริง
ลูกกิ่ง แม่ขอกอดหนูหน่อยได้ไหมลูก
ไม่ คุณไม่ใช่แม่หนู หนูอยู่กับพ่อดีๆ พวกคุณจับหนูมาทำไม
เดี๋ยวแม่อธิบายให้ฟังนะลูก
ไม่ หนูไม่ฟัง หนูไม่ฟัง
ลูกเก่ง ลูกเก่ง ลูกแม่ ลูกเก่ง
เดี๋ยวผมไปตามให้นะพี่
ผัดผัก ไก่ทอด ผักเผ็ด
นี่เธอเป็นใครเนี่ย
คุณพ่อพูดอะไรอะคะ หนูก็ลูกคุณพ่อไง
ไม่จริงอ่ะ ลูกกิ่งไม่ชอบกินผัก และที่สำคัญนะ ลูกกิ่งไม่กินเผ็ดด้วย เธอบอกมาว่าเธอเป็นใคร ไม่อย่างนั้นฉันจะแจ้งตำรวจ
อย่านะคะ คือหนูชื่อลูกแก้วค่ะ เป็นฝาแฝดของลูกกิ่ง
อะไรนะ ฝาแฝดเหรอ เป็นไปไม่ได้อ่ะ ฉันไม่มีลูกฝาแฝด แล้วตอนนี้ลูกฉันอยู่ที่ไหน
อยู่กับแม่บิวค่ะ
แม่บิว ใครอะแม่บิว
แม่บิว เป็นแม่แท้ๆของลูกกิ่งแล้วก็ลูกแก้วค่ะ
นี่มันอะไรกันเนี่ย ฉันงงไปหมดแล้ว ลูกฉันจะกลายเป็นลูกคนอื่นได้ยังไง
ถ้า อยากรู้ความจริงก็ต้องไปถามแม่หนูค่ะ
งั้นเธอรีบพาฉันไปหาลูกฉันเดี๋ยวนี้เลย พาไปหาแม่เธอด้วย
ค่ะ ค่ะ
หนูเป็นไงบ้างลูก ไม่เจ็บตรงไหนใช่ไหม
เรากลับกันเถอะค่ะ หนูไม่อยากอยู่ที่นี่ มีคนเก็บขยะที่ไหนก็ไม่รู้ มาอ้างว่าตัวเองเป็นแม่แท้ๆของหนู คนเก็บขยะคนนั้น เป็นแม่ของเราจริงๆนะ แล้วตอนนี้แม่ก็กำลังเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
นี่ หนูว่าไงนะ
ขอร้องล่ะ ช่วยไปเจอแม่เป็นครั้งสุดท้ายเถอะนะคะ นะคะ แม่จะได้เล่าความจริงทั้งหมดให้คุณฟัง แม่
ลูกแก้ว ลูกกิ่ง แม่ดีใจนะ ที่ได้เห็นลูกทั้งสองคน อยู่พร้อมหน้ากันแบบนี้ลูก
นี่มันอะไรกันนะครับคุณ คุณเป็นใครอ่ะ ทำไมถึงมาอ้างตัวเป็นแม่ของลูกผม แล้ว ลูกผมยังมีแฝดอีกนี่ผมงงไปหมดแล้วเนี่ย
เด็กทั้งสองคนนะคะ เป็นลูกแท้ๆของฉันจริงๆนะคะ
ไม่จริงอ่ะ ลูกกิ่งเป็นลูกของผมกับภรรยาผมที่เพิ่งเสียไป
ภรรยาของคุณ ชื่อคุณฝันใช่ไหมคะ
คุณรู้ได้ยังไงอ่ะ
เพราะฉันเป็นคนยกลูกคนหนึ่งให้คุณฝันเองกับมือไงล่ะคะ จริงๆนะคะ โอ้ลูก ตัวร้อนจีเลยอ่ะอดทนหน่อยนะลูกแม่กำลังหาเงินพาหนูไปหาหมอนะอดทนนะลูก พี่จ๊ะ พี่ช่วยบริจาคเงินค่ารักษาพยาบาลให้ลูกฉันหน่อยได้ไหมจ๊ะ ลูกฉันต้องใช้เงินจำนวนมากเลยจ้ะพี่
100,000พอไหม
โห ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะขอบคุณมากเลยจ้ะพี่
ไม่ต้องขอบคุณฉันหรอก ฉันไม่ได้ให้เงินฟรีๆ
หมายความว่ายังไงจ๊ะ
เธอยกลูกเธอให้ฉันคนหนึ่ง
อะไรนะจ๊ะ
ฉันจะไม่พูดอ้อมค้อมแล้วกัน คือ ฉันเพิ่งเสียลูกไปเพราะคลอดก่อนกำหนด ถ้าเธอยกลูกให้ฉันคนหนึ่ง ฉันสัญญาว่าฉันจะดูแลเขาเป็นอย่างดีให้เหมือนดูแลลูกตัวเองเลย พร้อมกับส่งเสียให้เขาเรียนสูงๆมีอนาคตที่ดี เธอเลือกเอานะ ว่าจะให้เขาอยู่อย่างอดๆอยากๆกับเธอ หรือจะให้เขาอยู่อย่างสุขสบายกับฉัน
แต่ว่าฉัน
ฉันรู้ว่าคนเป็นแม่ทำใจลำบากที่ต้องยกลูกตัวเองให้กับคนอื่น ฉันรู้ว่าเธอรักลูกเธอมาก เอางี้ ถ้าเธอยกลูกเธอคนหนึ่งให้ฉัน ฉันสัญญาว่าฉันจะดูแลลูกอีกคนหนึ่งที่ป่วยอยู่ ฉันจะช่วยค่ารักษาพยาบาลให้กับลูกคนที่ป่วยให้หายดี แบบนี้เป็นไง
ตกลงค่ะ ฉันยกลูกกิ่งแฝดน้องให้คุณนะคะ แต่คุณต้องสัญญากับฉันนะว่าคุณจะเลี้ยงดูลูกฉันอย่างดี
ฉันสัญญาว่าฉันจะรักลูกเธอไม่ต่างกับเธอเลยล่ะ ขอบคุณมากนะ
ฉันกับภรรยาของคุณ ต่างคนก็ต่างมีเหตุผลของตัวเองอะค่ะที่ต้องทำแบบนี้ เพราะว่าภรรยาของคุณเสียลูกไปเพราะคลอดก่อนกำหนด ส่วนฉันที่ต้องทำแบบนี้ ก็เพื่อความอยู่รอดของลูกทั้งสองคน
แม่ ที่แท้ ที่แม่ทำไป ก็เพราะรักหนูกับพี่นั่นเอง
ลูกแม่ ถ้าแม่เลือกได้อะแม่ก็ไม่อยากทำแบบนี้หรอกนะลูก แม่ก็อยากเลี้ยงลูกด้วยมือของแม่เอง แต่เพื่ออนาคตของลูก แม่ถึงยอมเสียลูกให้คนอื่นไปอะ
หนูเข้าใจแล้วค่ะ
แค่นี้แหละที่แม่ต้องการ ได้กอดลูกทั้งสองคน แค่นี้แม่ก็มีความสุขแล้วลูก
พ่อตั้ม แม่จากเราไปแล้ว หนูเพิ่งได้เจอแม่เองอะ แม่ แม่ แม่จากไปแล้วหนูจะอยู่ยังไงอะแม่ แม่ แม่ แม่
งั้นต่อไปนี้เนี่ย หนูก็ย้ายมาอยู่กับน้องสาวด้วยกันเลยไหม
ขอบคุณนะคะคุณพ่อ ที่รับพี่สาวหนูมาอยู่ด้วย ต่อจากนี้หนูจะไม่เหงาอีกแล้วเพราะหนูมีพี่สาวมาอยู่ด้วย นี่เธอดีใจขนาดนี้เลยเหรอที่รู้ว่าตัวเองมีพี่สาว อืมดีใจสิ หนูจะได้มีพี่สาวคอยปกป้องเวลาโดนเพื่อนที่โรงเรียนแกล้ง นี่เธอโดนเพื่อนที่โรงเรียนแกล้งเหรอ งั้น ต่อไปนี้ถ้าใครมาแกล้งเธอ พี่สาวคนนี้จะจัดการให้เอง จริงๆนะ ถ้าพี่ปกป้องหนู หนูสัญญาว่าหนูจะแบกตุ๊กตาให้พี่เล่น สัญญา